ชูมือ
มือขึ้นและกรี๊ดดังๆนะ1 2 3เย้ สุดยอดมากเสียงดีมากเลยครับพี่
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่แบบกรี๊ดดังมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดี
ก่อนจะพูดคุยขออนุญาตบอกเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์2กพ8159เวฟสีแดงนะครับ เสียบกุญแจคาไว้ที่รถเจ้าที่เรานำกลับมานะครับผม
เป็นรถ Honda วาเวนะครับ
ครับผมเวฟสีแดง สำหรับท่านที่ทำอะไรหายหรือเจออะไรก็แล้วแต่นะครับหลังคอนเสิร์ตเลิกนะครับเจอกันบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีเจ้าที่คอยบริการอยู่นะครับแล้วก็ใครเจอสิ่งของอะไรกรุณารบกวนนำให้กับเจ้าที่ของเราด้วยจะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ครับผม
อ้าว มาคู่นี้เลยคนไหนแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
สวัสดีครับผมเบนซ์จิรโรจน์ครับ
สวัสดีครับเบนซ์ครับสวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาริวครับ
คู่จิ้น หนึ่งในหลายๆคู่ที่ผ่านไปกับมหกรรมคู่จิ้น ยังไงคุณเขาเอาสองคนนี้มาจิ้นกันได้ยังไงคุณมาจิ้นกันได้ยังไง
เออมันไม่ใช่ว่าเป็นจิ้นนะครับเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกันซะมากกว่าครับ
อ่า ใช่
ก็เลยแบบผู้ใหญ่เขาก็คงเห็นว่าเออเราสนิทกันคุยกันรู้เรื่องอะไรก็เลยให้เออทำงานด้วยกันครับผม
นี่คือเป็นเพื่อนสนิทกัน
ใช่ครับ
อย่างพี่เนี่ยอย่างพี่กับพี่อาร์มเนี่ย
ผิวเผินผิวเผินรู้จักแค่ผิวเผิน
คบกันแบบ
อ๋อ
ผิวเผินครับผมครับ
ครับ
คือคุยกันแค่เวลาทำงานเฉยๆ
อ๋อ
ครับผม น้องน้องก็เหงื่อแตกเยอะมากเลย
โอ้
ครับ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตซับหน้าให้น้องกันสักนิดหนึ่งได้ไหม
สนุกครับพี่
ยินดีครับ
ซับหน้า จะเอาไปห่อด้วยเหรอ
จะเอาไปห่อ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เฮ้ยคุณไปซับอะไรกันคุณจะไปแยกจิ้นเขาทำไมให้เขาช่วยซับซึ่งกันและกันเองดิ
เออให้เขาช่วยกันซับ นี่ แบบนี้
โอ้ยเย็นขึ้นมาทันทีเลยครับ
เย็นขึ้นมาทันที เจ้าจริงๆเหรอ
อันนี้กระดาษทิชชู่นี้มีมูลค่า500 บาทนะฮะ
นี่น้องน้องคนนี้ก็ชอบอยากได้จริง
โอ้ 500 ครับผม
เอาจริงป่ะ มอบให้
คนนี้โดดเด่นมากโดดเด่นมาก
คืนสูงไงได้สูง
เออ
มาคำคู่จิ้นฟินเวอร์ผ่านไปแล้วเป็นไงสนุกไหม
ครับ
มากครับผม
โอ้มาก
มากเลยใช่ไหมวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณสองคน
ใช่ครับ ครับเช่น
ขอบคุณ
อุตส่าห์
กันครับ
ครับ
สละเวลามาเป็นส่วนหนึ่งให้กับชาวปราจีนบุรีได้เห็นพวกคุณนะครับแล้วก็เห็นถึงความจิ้นฟินเวอร์ของพวกคุณตอนนี้มีผลงานอะไรยังไงบ้างครับผมเบนซ์มาเร็วครับ
ขอบคุณ ครับผม ครับก็สำหรับเบนซ์กับมาริวนะครับก็จะมีเพลงนะครับไม่ใช่เพราะใครนะครับซึ่งตอนนี้ปล่อยไปแล้วปล่อยทั้ง MV แล้วก็ lyric ก็ปล่อยแล้วสามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันครับ
ครับผม
ดาวน์โหลดที่ไหน
ดอกจัน492 244 129แล้วโทรออกนะครับผมขอเพลงไม่ใช่เพราะใครบอกเลยเอาไปนะครับผมคนที่ไม่สนใจคุณจะกลับมาสนใจคุณอย่าง
ใช่ครับ
อีกทีหนึ่งดอกจัน
แน่นอน 492 244 129 ครับ
อย่าไปสลับกับทีทีไปทางขาด นะครับผมเอาล่ะ
ครับ
ทั้งคู่วันนี้มาต่อต้านยาเสพติดกับพวกเราด้วยครับผมรบกวนช่วยต่อต้านยาเสพติดนะครับผม
ครับผมครับ
อืม
ก็แน่นอนครับอย่างพวกเราเนี่ยเวลาว่างเนี้ยครับก็จะออกกำลังกายแล้วก็เล่นดนตรีครับผมซึ่งถ้าเราเอาเวลาเนี่ยไปยุ่งกับยาเสพติดเราจะไม่เป็นตัวเราไม่มีเวลาให้ตัวเองนอกจาก
ครับ
อืม
นั้นยังไม่มีเวลาให้กับครอบครัวอีก
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหันมาทำสิ่งดีๆให้สังคมให้ตัวเองให้พี่
ใช่
อืม
ให้น้องให้ครอบครัวดีกว่าครับ
เยี่ยมมากสุดยอดมากเลยครับมาเร็วครับครับผม
อืมครับ ยอดมาก ลองหาดูแล้วกันครับหาดูว่าตัวเองเนี่ยรักในอะไรชอบในอะไรใช้เวลากับมันครับผมเรื่องยาเสพติดเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะไม่แทบจะไม่ได้ยุ่งเลยถ้าคุณเจอสิ่งที่คุณรักแล้วแล้วทำมันอย่างด้วยความรักจริงๆครับผม
ใช่ ใช่ ถูก ใช่ ใช่ครับผม
ครับผมโอ้โหสองคนนี้พูดเก่งนะพูดเก่งมากเลยพี่
เขาบอกว่า ยาเสพติดเนี่ยทำลายครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติด้วย
เยี่ยม
ใช่ครับ
ครับ
อะอะไรนะฮะ
อะไรนะน้องบอกว่าอะไรนะ
ฮะ
ฮะ
จูบกันเลยเหรอ
จูบกัน
อะไรนะ
โอ้โห
น้องครับเรื่องจูบกันเนี่ยเขาไม่ทำกันสาธารณะนะฮะ
เฮ้ย
อะไรมาจูบกัน ไอ้น้องนี่ก็อยากจะดูอะไรแปลกๆ
ไปพูดอย่างนี้เขา
วัน
เฮ้ย
ใจผิด
นี้จูบกันไม่ได้เพราะว่ายืนอย่างนี้เนี่ย
ก็มีก็ต้องให้จูบกันอะไรอย่างนี้เลย
ภาพมันชัดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ ไม่เป็นไรงั้น พี่กับโบ๊ทแทนแล้วกัน
ต่อยนะต่อยนะต่อยนะ
นี่ผมชอบชุดสองคนมาก
วันนี้ ครับผมเป็นไงครับ
สีขาวกับสีดำใช่ครับ
จอมมารดำขาว
จะ หยินหยางอะหยินหยางหยินหยาง
ครับผมหยินหยางหยินหยางครับผมเราก็แต่งตัวอะไรอย่างนี้บ้างก็ดี
ใช่
ใช่ใช่
นะ ครับผมครับแต่พูดถึงแต่พูดถึงเฮ้ยคุณแบบสีดำคุณสีดำเป็นแบบเราสามคนดีไหม
แต่ วันนี้จูบกันไม่ได้ วันนี้คือบทสรุปก็คือฉันเขาและเธอนะครับ
อ่า
ครับ โบ๊ทอ้วนมากเวลาอยู่กับน้องๆเขาอะ
นี่
วันนี้เราขอบคุณเบนกับมาริวมากๆเลยคอยติดตามผลงานนะครับของทั้งสองท่าน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสมาเล่นละครด้วยกันหน่อย
โอ้ยินดีเลย
ขอบคุณมากยินดี
นะครับ
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากขอเสียงให้กับเบนมาริว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับครับ
บ